อารันก็สังเกตเห็นแสงระยิบระยับสะท้อนผิวน้ำ เมื่อเข้าไปดูใกล้ๆเขาพบเปลือกหอยสังขนาดใหญ่ที่มีสีสันสวยงามราวกับอัญมณี มันดูแปลกตา และไม่เหมือนเปลือกหอยใดๆที่เขาเคยเห็นมาก่อน ด้วยความประทับใจอารันจึงเก็บมันกลับไปที่กระท่อม ในคืนนั้นเอง ขณะที่อารันกำลังจะหลับเปลือกหอยสัง ก็ส่องสว่างจ้าไปทั่วทั้งกระท่อม ทันใดนั้นก็มีกลุ่มควันพวยพุ่งออกมา และกลายร่างเป็นยักษ์ตนหนึ่ง แต่ยักษ์ตนนี้กลับดูใจดี และมีแววตาที่เศร้าสร้อย อารันตกใจกลัวจนตัวสั่น แต่ยักษ์ก็ยิ้มให้เขาอย่างอ่อนโยน อย่ากลัวไปเลย เด็กน้อยข้าชื่อพิทักษ์ ยักษ์พูดด้วยน้ำเสียงทุ้มกังวาน ข้าถูกจองจำอยู่ในเปลือกหอยนี้ ด้วยคำสาปของพ่อมดใจร้ายเมื่อนานมาแล้ว ความทรงจำของข้าเลือนราง แต่ข้ารู้ว่าหนทางเดียวที่จะแก้คำสาปได้ คือต้องนำเปลือกหอยนี้ไปยังภูเขาผลึก พิทักษ์มองอารันด้วยสายตาวิงวอน ด้วยความสงสารและอยากช่วยเหลือ อารันจึงตกลงที่จะพาพิทักษ์ไปยังภูเขาผลึก ทั้งสองกลายเป็นเพื่อนกันอย่างรวดเร็ว พิทักษ์ย่อส่วนตัวเองเข้าไปอยู่ในเปลือกหอย และอารันก็สานตะกร้าเพื่อใส่เปลือกหอยวิเศษ แล้วแบกไว้บนหลัง พวกเขาออกเดินทางสู่การผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ การเดินทางของพวกเขาไม่ได้ราบรื่นนัก เมื่อต้องผ่านบึงกระซิบ ซึ่งเต็มไปด้วยหมอกหนาทึบและเสียงประหลาด ที่นั่นมีภูตน้ำจอมซน คอยหลอกหล่อให้ผู้คนหลงทางด้วยเสียงกระซิบที่ชวนให้สับสน อารันเริ่มรู้สึกหวาดกลัวและไม่แน่ใจว่าจะไปทางไหนต่อดี พิทักษ์ผู้ชาญฉลาดได้ให้คำแนะนำจากในเปลือกหอย อารันเพื่อนข้าจงอย่าฟังเสียงหลอกลวงเหล่านั้น แต่จงฟังเสียงหัวใจของเจ้าเอง อารันหลับตาลงตั้งสมาธิ และในที่สุดเขาก็สัมผัสได้ถึงเส้นทางที่แท้จริง เขาก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ และผ่านบึงออกมาได้อย่างปลอดภัย ในที่สุดทั้งสองก็เดินทางมาถึงภูเขาผลึก มันเป็นภูเขาขนาดมหึมาที่ส่องประกายระยิบระยับราวกับเพชรนับล้านเม็ด เมื่อต้องแสงอาทิตย์ที่ยอดเขามีแท่นหินศิลา ซึ่งมีรอยเว้าเป็นรูปทรงเดียวกับเปลือกหอยของพิทักษ์พอดิบพอดี อารันค่อยๆวางเปลือกหอยลงบนแท่นศิลาทันใดนั้น ทั้งภูเขาก็สั่นสะเทือนและส่องแสงสว่างจ้า พลังงานมหาศาลพุ่งเข้าสู่เปลือกหอย และพิทักษ์ก็ปรากฏกายออกมาในร่างที่สมบูรณ์และสง่างาม ความทรงจำทั้งหมดของเขากลับคืนมา เขาก็คือเทพารักษ์ผู้พิทักษ์ภูเขาแห่งนี้นั่นเอง พิทักษ์รู้สึกขอบคุณอารันอย่างสุดซึ้ง เขาจึงได้แต่งตั้งให้อารันเป็นผู้พิทักษ์ร่วมกันกับเขา ตั้งแต่นั้นมาอารันก็ไม่ได้เป็นเด็กชายกำพร้าผู้โดดเดี่ยวอีกต่อไป เขามีครอบครัวที่แสนวิเศษ และมีบ้านที่แท้จริงอยู่บนภูเขาผลึกที่สวยงามแห่งนี้ พวกเขาทั้งสองช่วยกันดูแลผืนป่า และสรรพสัตว์อย่างมีความสุขตลอดป่า และสรรพสัตว์อย่างมีความสุขตลอดไป